สลับกันอย่างเงี้ยทั้งดำทั้งขาวเพราะอย่างมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยเป็นชีวิตที่รับทั้งผลของกรรมดำและกรรมขาว เพราะฉะนั้นพระองค์ตรัสเลยนะว่ากรรมดำให้ผลเป็นทุกข์ กรรมขาวให้ผลเป็นสุข ถ้าทั้งดำทั้งขาวให้ผลทั้งสุขและทุกข์ เขาบอกว่าผู้ที่รับกรรมดำล้วนๆเลยนะ ภพที่รับกรรมดำล้วนๆเลยคืออบายเช่นนรกเนี่ยนะรับกรรมดำล้วนๆเลย หรือเปรต เปรตเนี่ยนะบางส่วนเนี่ยนะก็รับกรรมดำล้วนๆ หรือเดรัจฉานก็ส่วนหนึ่งก็รับกรรมดำแต่ว่าสรุปแล้วทั้งภพนั้นโดยมากรับกรรมดำถ้าเทวดาขึ้นไปนะเทวดานี่เขาเรียกว่า รับผลของกรรมขาว ถ้ามนุษย์นะทั้งดำและ ขาวสลับกัน เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยกลางวันเนี่ยเหนื่อยกลางคืนก็สบายหน่อยอย่างเงี้ยนะหรือบางทีเนี่ยทางตานี่สบายมากแต่ทางหูเนี่ยโอ้โหฟังแต่เสียงไม่น่าฟังเลย หรือบางทีเนี่ยตากับหูดีมากแต่ทวารจมูกไม่ได้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นการที่สลับกันในลักษณะนี้นะในชีวิตที่เป็นไปแบบนี้เนี่ยเรียกว่ารับผลทั้งกรรมดำและกรรมขาว แล้วก็กรรมเนี่ยก็จะดำเนินพาไปอย่างนี้นะไม่มีจบมีสิ้น ไม่มีจบมีสิ้นเพราะเงื่อนไขของเจตนามีอย่างนี้ว่า เวลาเรา คิดหนึ่งความคิดหรือหนึ่งคำพูดนะอย่างนำมากำลังพูดเนี่ยนะ เวลาคำพูดหนึ่งคำขึ้นมาเนี่ยนะเจตนาที่เป็นเหตุให้พูดเนี่ยเขาจะเกิดเป็นชุดเหมือนกันนะ เป็นชุด ชุดละเจ็ดดวงสมมตินะชุดละเจ็ดขณะ ในเจ็ดนั้นเนี่ยนะ ดวงที่หนึ่งให้ผลชาตินี้ สมมติถ้า คำพูดที่พูดแบบนี้บ่อยๆนะถ้าพูดด้วยกุศล เจตนาอันนี้สามารถให้ผลเป็นสุขในชาตินี้เขายกตัวอย่างว่าถ้าหากว่าพูดสมัยเด็กๆเนี่ยนะจะมาให้ผลตอนกลางคนอันนี้ด้วยอำนาจกรรมมาปัจจัยเนี่ยนะ หรือถ้าหากว่าพูดตอนกลางคนก็จะไปมีผลในระยะต่อไปในข้างหน้า อันนี้เรียกว่าทิฏฐธรรมเวทนียกรรมให้ผลในชาตินี้ ก็มีบางท่านที่สามารถ ได้รับผลภายในเจ็ดวันเลยก็มีเจตนาของบางท่านเนี่ยนะเช่นผู้ที่ทำบุญกับ พระอริยเจ้าพระอรหันต์ที่ออกจากนิโรธสมาบัติเนี่ยนะก็จะได้รับภายในเจ็ดวันอันนี้เรียกว่าทิฏฐธรรมแต่ถ้าโดยธรรมดาทั่วๆไปก็อาจจะหลายเดือนหรือหลายปีหรือบางคนก็อาจจะหลายสิบปี เจตนาอันนั้นจึงจะให้ผล อันนั้นอันนี้เฉพาะดวงที่หนึ่งแล้วก็ดวงที่เจ็ด ดวงที่เจ็ดนี้ให้ผล ชาติหน้า คำว่าชาติหน้าบางอย่างนำเกิดบางอย่างไม่นำเกิด แต่ว่าดวงที่เจ็ดเนี่ยเขาจะให้ผลชาติหน้าทีนี้สองถึงหกเนี่ยนะให้ผลใน ชาติที่สามเป็นต้นไป ชีวิตเหมือนกับที่เรากำลังอยู่กันนี่นะส่วนหนึ่งก็เป็นผลของอดีตชาติอย่างหนึ่ง ชาวนะดวงที่เจ็ดของชาติที่แล้วเนี่ยนะให้ผลในชาตินี้ ดวงที่สองถึงดวงที่หกถอยหลังไปเนี่ยนะก็จะ มาให้ผลไปเรื่อยอย่างเงี้ยฉะนั้นชีวิตเนี่ยดำเนินไปตามกรรมแบบนี้ตลอด ดำขาวก็ตามเนี่ยนะทั้งดำทั้งขาวก็ตามชีวิตก็จะดำเนินไปตามอนุภาพของเจตนาเหล่านี้ตลอดไป ถามว่าเมื่อเป็นอย่างนี้ใครอยากหาทางออกบ้าง หาทางออกให้มันพ้นกรรมอย่างที่ว่านี้ไป อันนี้พูดถึงเรื่องกรรมโดยคร่าวๆนะว่าพื้นฐานแล้วเนี่ยนะสลดสังเวชใจในกรรมอันนี้ขนาดไหนถ้าหากว่าสลดสังเวชใจในส่วนนี้มากพระองค์ตรัสไว้กรรมอย่างหนึ่ง เรียกว่ากรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อสิ้นกรรม มีกรรมอีกชนิดหนึ่งชนิดสุดท้ายเรียกว่ากรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อสิ้นกรรมกรรมอันนั้นได้แก่ อริยมรรคประกอบไปด้วยองค์แปดเนี่ยนะเป็นกรรมที่เป็นไปเพื่อตัดกรรมเลย เพราะฉะนั้นกรรมเหล่านั้นจะหมดสิ้นไปถ้าอริยมรรคกรรมเนี่ยจะเกิดขึ้น หรือโพชฌงค์บางอันเนี่ยอริยมรรคก็ได้โพชฌงค์ก็ได้ ทั้งอริยมรรคโพชฌงค์นี่เรียกว่ากรรมไม่ดำไม่ขาว แต่ที่ไหนมีอริยมรรคหรือมีโพชฌงค์เนี่ยนะที่นั่นจะมีทั้งสติปัฏฐาน ที่นั่นมีทั้งสัมมาปัฏฐานมีทั้งอิทธิบาทมีทั้งอินทรีย์มีทั้งพละมีทั้งโพชฌงค์ในที่เดียวกันนั่นแหละทั้งหมดนั้นเขาเรียกว่าโพธิปัจจยธรรม โพธิปัจจยธรรมเหล่านี้ทั้งหมดเรียกว่ากรรมที่ไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความ สิ้นกรรม ที่จะเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม แล้วคำสอนที่เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมอันนี้เนี่ยนะ คำสอนเพื่อให้ปฏิบัติอย่างนี้เรียกว่าสมัยทุกวันใช้คำว่าพระไตรปิฎกเนี่ยนะ พระไตรปิฎกนั้นเป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมเพราะฉะนั้นคำสอนในพระไตรปิฎกเนี่ยนะจะนับหนึ่งก็ได้นะคือวิมุตติรส เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น จะใช้คำว่าทางพ้นทุกข์ก็ได้นั้นพระไตรปิฎกทั้งหมดเลยคือทาง พ้นทุกข์สำหรับผู้ที่ เบื่อหน่ายในในวัฏฏะ เป็นทางพ้นทุกข์สำหรับผู้ที่เบื่อหน่ายในวัฏฏะ เพราะฉะนั้นพระไตรปิฎกทั้งหมดมีรสเดียวคือวิมุตติรสจะศึกษาสูตรไหนพระธรรมหมวดไหนก็เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์หมดเลย หรือว่าจะเรียกเป็นสองอย่างก็ได้ที่เรียกว่าธรรมกับ วินัย คำสอนที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์จะเรียกแบบสองอย่างเรียกว่าธรรมกับวินัย จะเรียกเป็นสามเขาเรียกว่าพระไตรปิฎก ไตรนี่แปลว่าสาม พระวินัยนี่อย่างหนึ่งพระสูตรนี่อย่างหนึ่งพระอภิธรรมนี่อย่างหนึ่ง พระวินัยนั้น อยู่ในหัวข้อว่าด้วยศีล พระสูตรอยู่ในหัวข้อว่าด้วยสมาธิ พระอภิธรรมนี้อยู่ในหัวข้อว่าด้วยปัญญา หรือถ้าใช้คำว่าสิกขาก็ได้ พระวินัยเป็นอธิศีลสิกขาพระสูตรเป็นอธิจิตตสิกขา อภิธรรมเป็นปัญญาสิกขา คำสอนในพระวินัยนี้เพื่อกำจัดโทสะ คำสอนในพระวินัยนี้กำจัดโทสะ คำสอนในพระสูตร กำจัดโลภะ คำสอนในอภิธรรมกำจัด โมหะ เรียกว่ากำจัดอกุศลมูลสามคือโลภะโทสะและโมหะโดยลำดับไป ทีนี้ในคำสอนเหล่านี้นะจะเรียกเป็นห้าก็ได้เรียกว่า นิกายห้า นิกายแบบยาวๆเรียกทีฆนิกายเป็นต้นนั่นเอง แล้วก็คำสอนนี่จะเรียกว่าประกอบด้วยองค์เก้าก็ได้เนี่ยนะเรียกได้หลายชื่อเรียกว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็ได้หรืออาจจะเรียกเป็นเล่มๆก็ได้แต่สรุปว่าคำสอนทั้งหมดเหล่านั้นนะคือคำสอนที่เป็นไปเพื่อความ พ้นทุกข์ ทีนี้ในบรรดาคำสอนที่เยอะแยะขนาดนี้นะเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์อันนี้ พระองค์แสดงด้วยอำนาจของสัพพัญญุตญาณซึ่งเกื้อกูลต่ออัธยาศัยของ สรรพสัตว์ทั้งหมดเลย สัตว์ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะสัตว์ชนิดไหนก็ตามในจักรวาลใดก็ตามสัตว์ทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยนะจะต้องอยู่ในอัธยาศัยใดอัธยาศัยหนึ่งในในพระไตรปิฎก เพราะว่าพระองค์นี้ทรงแสดงตามอัธยาศัยของเวนยสัตว์ เพราะฉะนั้นถ้าศึกษาดูแล้วนะอ่านทั้งปิฎกสามเลยนะไม่เข้ากับอัธยาศัยเลย แสดงว่ายังไม่เคยสะสมอัธยาศัยมาเลย แต่ถ้าคนที่เคยสะสมอัธยาศัยมาที่จะพ้นทุกข์นะ จะต้องมีคำสอนสักสูตรสูตรใดสูตรหนึ่ง ในนั้นทั้งหมดที่ว่าประทับใจที่สุดแล้วไปภาคเพียรปฏิบัติตามนั้นแหละแล้วพ้นทุกข์ได้จริงๆ แต่อย่าลืมว่าคำสอนทั้งหมดเนี่ยนะ เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์จริงๆถึงจะศึกษาสูตรไหนก็เหมือนกัน